ภาพคุ้นตาขยะกองโต คุณเชื่อไหม ว่าแค่ตัวเราเองก็สามารถช่วยลดขยะได้อย่างมากมาย ด้วยการคัดแยกขยะ นี่คือถังขยะสีสีในการคัดแยกขยะ สีเขียว ถังขยะอินทรีย์ เศษอาหาร สีน้ำเงิน ถังขยะทั่วไป สีเหลือง ถังขยะรีไซเคิล และสีแดง ถังขยะอันตราย และถ้าหากทิ้งขยะได้ตามนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีการคัดแยกขยะง่ายๆ2ถังที่ทุกบ้านก็ทำได้ ในแบบที่ถุงขยะฮีโร่แนะนำถังแรก ถังขยะเปียก ให้ทิ้งเศษอาหารเช่นผักผลไม้ และของเหลือจากการทานและทำอาหาร ซึ่งขยะถังนี้รถขยะจะนำส่งไปย่อยเป็นปุ๋ย และส่วนถังที่2ถังขยะทั่วไป ให้เราทิ้งขยะที่เหลือเป็นซอง หีบห่อ ถุงพลาสติกต่างๆ โดยให้แยกเศษอาหารย่อยสลายได้ ทิ้งในถังขยะเปียก และส่วนที่เหลือหีบห่อก็ให้ทิ้งถังนี้ ซึ่งหากถ้าเราทำได้แบบนี้ก็จะช่วยให้ขยะทั่วไปไม่เปื้อนเลอะเทอะมากเกินไป และเมื่อรถขยะมารับไปแล้ว ก็จะมีกระบวนการรีไซเคิลอีกทีหนึ่งก่อนที่จะฝังกลบ และฮีโร่ก็มีข้อแนะนำที่สำคัญ คือควรเลือกใช้ถุงขยะที่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ครอบครัวเล็ก ขยะน้อย ก็ใช้ถุงขยะไซส์เล็ก และถ้ามีขยะหนัก เยอะก็ควรใช้ถุงขยะชนิดหนา และถ้าขยะมีพิษ หรือขยะติดเชื้อ ก็ควรใช้ถุงขยะสีแดง หรือถุงขยะใส เพื่อช่วยให้ผู้คัดแยกขยะได้ปลอดภัย และในส่วนขยะเปียก หรือเศษอาหาร ก็แนะนำให้ใช้ถุงขยะที่ผลิตจากพืช ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ก็จะยิ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้สะดวกขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ถุงขยะฮีโร่ร่วมส่งเสริมการคัดแยกขยะ